ในที่สุดเราก็ถอดคีย์บอร์ดออกมาแล้วนะครับ ของเก่าก็จะอยู่ประมาณนี้ ดูร่องรอยความสกปรกนะครับ จะบอกว่าโน้ตบุ๊กทุกเครื่อง ผ่านไป 2-3 ปี คีย์บอร์ดก็มีปัญหาแน่นอนครับ อยู่ที่สภาพการใช้งาน ความละเอียดเรียบร้อย สภาพพื้นที่ใช้งานด้วยครับ ที่ที่มีฝุ่นมากความชื้นสูงก็คงจะพังง่าย อันนี้เป็นของใหม่นะครับ นี่ของเก่า ตอนประกอบ ถ้าทำดีๆหน่อย ก็อาจจะต้องมีความเสี่ยงอันตรายนะครับ เราต้องใช้ความร้อนนะครับ เพื่อที่จะละลายพลาสติก ส่วนที่เหลืออยู่ ที่พอใช้ได้เอาไปปิด ไว้สักหน่อย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ คีย์บอร์ดหลังจากเปลี่ยนไปแล้ว จะ ติดไม่ค่อยแน่นนะครับ และการใช้งานก็จะไม่ค่อยสนุกเหมือนตอนแรก คีย์บอร์ดรุ่นนี้มี2ชิ้นส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนของคีย์บอร์ดจริงๆ กับส่วนนี้ เป็นส่วนของไฟนะครับ ไฟส่องปุ่มคีย์บอร์ด ตอนแรกเราจะพยายามทำคีย์บอร์ดให้ ลงไปอยู่ในตำแหน่งที่ ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ หัวแดงอันเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว มาละลายพลาสติก อันที่พอจะมองเห็นได้นะครับ จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าช่างคนอื่นเขาทำกันยังไงนะครับ วิชานี้ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่มีคนมาจับมือสอนนะครับ ก็มีผิดถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามีใครอยากจะแนะนำอะไร ก็แนะนำได้นะครับ ถึงผมจะไม่ใช่น้ำที่เต็มแก้ว แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาสอนเท่าไหร่ อยากบอกว่า พร้อมที่จะรับความรู้เสมอเลยครับ ยินดีกับคำแนะนำนะครับ ผมจะทำคอมพิวเตอร์มาแล้ว 20 กว่าปี แต่ความรู้ไม่เคยหยุดนะครับ ถ้าเราหยุดหาความรู้เมื่อไหร่ เราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอนครับ ไม่มีอะไรนะครับ ภาพก็น่าจะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนไว้เจอกันในอนาคตครับผม